แกมัมเนี่ยปลูกต้นกล้วยไว้แถวนี้นะ ต้นกล้วยหายไปไหนเนี่ย
โอ้ Daddy สุดยอด พระจันทร์เต็มดวงสวยมากเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ใกล้วันลอยกระทงแล้ว แล้วพวกเรานะคะอยากชวนแกรนมัมกับพาพับมาลอยกระทงกับพวกเราค่ะ
เอ๊ะเราจะไปลอยกระทงกันที่ไหนคะบรี
อ๋อ ตรงนู้นค่ะ
โอ้ บ่อน้ำของแกรนมาพับพับนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ก็ได้เลยพี่บีแต่ว่าเราไม่มีกระทงครับ
อืม ไม่เป็นไรสกายเลอร์ เดี๋ยวเราไปหาของทำกระทงกันดีไหม
โอ้โอเคครับพี่บี
ไปกันเลย
ไปไปดูกันค่ะว่าเราจะสามารถใช้อะไรเพื่อทำกระทงได้บ้างนะคะ
อืม ถ้าเราจะทำกระทงเราต้องมีต้นกล้วย พี่บีจำได้ว่าแกมัมเนี่ยปลูกต้นกล้วยไว้แถวนี้นะ
อืม
อ๋อ ต้นกล้วยหายไปไหนเนี่ย
โอ้ Daddy ต้นกล้วยหายไปไหนอะทำไมเหลือแค่นี้อะ Daddy
แกรนมัมตัดเอาไปทิ้งตรงนู่น
โอ
อ๋อแกมัมตัดเราไปทางนู้นเหรอ
้ โอ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยว้เราไปดูกันเผื่อยังเผื่อมันยังอยู่
โอโอเค
นึกว่าช้างกินครับ
โอเค
เย้เราได้ต้นกล้วยมาแล้วนะคะทำเป็นฐาน แต่พี่บี เมื่อกี้แม่เห็นน่ะ
คะ
ใบตองมันเหี่ยวหมดแล้วอะเราไม่มีใบตองทำกระทงอะทำไงอะ
โอ้อืมอ๋อคิดออกแล้วค่ะ เราจะใช้ใบไม้
อืม ใบไม้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ใบไม้ที่แม่เห็นมันเหี่ยวหมดแล้วอะ
ไม่ใช่อันนี้ค่ะ
แล้วเราจะใช้ใบไม้ตรงไหนอะ
ตามหนูมาค่ะ
โอเคโอเค
ใบไม
อ่ะใช้ใบนี้ทำเหรอบรี
้ ได้ค่ะ
ทำยังไงอะลูกไหนโชว์แม่สิ
นี่ค่ะเดี๋ยวหนูจะ <coughs> โชว์ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้
เฮ้ยเหมือนเลย
แล้วก็นี่นะคะ
ว้าวพี่บีฉลาดมาก
แล้วถ้าเรามีหลายๆอันนะคะ เราก็ตุ๊ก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 
ว้าวโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำกระทงกันค่ะเฮ้ยบีบี
ค่ะ
ว่าแต่แกรนมัมไม่ว่าเหรอเรามาเด็ดใบไม้แกรนมัมไปทำไปทำกระทงอะ
เออน่าจะไม่เป็นอะไรนะคะกำลังจะตายแล้ว
เออก็จริงเนาะมันก็กำลังจะร่วงตายหมดแล้วเนาะเดี๋ยวมันขึ้นใหม่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เฮ้ยบีตรงนี้อะไรอะรังผึ้งหรือเปล่า
โอ้ รังผึ้ง
อย่างใหญ่เลยอะระวังนะลูกตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำกระทงกันเลยค่ะโอเค
เออแม่คะ แล้วกระทงของแม่แล้วก็ daddy ล่ะคะ
อ๋อพวกเราสองคนนะคะทำแล้วก็เตรียมไปแล้วค่ะเป็นกระทงน้ำแข็ง
อ๋อ
อ่าเด็กๆทำกันได้เลยนี่เดี๋ยวบรีโชว์เพื่อนๆนะว่าทำยังไงนะเพราะว่าเราไม่มีใบตองนะเรามีแต่ใบไม้
อืม นี่คะเราก็จะมีใบไม้นะคะ
พับใช่ไหม
พับพับแบบนี้ค่ะ
อ่า พับเป็นจีบแบบนี้
เป็นจีบแบบนี้นะคะ
อ่าแล้วทำไงต่อคะ
แล้วก็ปุ๊บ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 ให้มันแบนๆเนี่ยค่ะ
แบนๆแล้วเราใช้ตะปู
แล้วเราใช้ตะปู
อืมอ๋อ ฮือเหมือนใบตองบ้านเราเลย มันก็เป็นแหลมๆได้เหมือนกันนะ
พี่วีทำแบบนั้นยังไงครับ
โอ้ พี่บีสุด
นี่ค่ะสองอันค่ะ
สุดยอดมาก แล้วเราก็จะทำรอบๆเลยใช่ไหม
รอบๆเลยค่ะ
โอเค
ทำเป็นหลายๆ layer
หลายชั้นใช่ไหม
หลายชั้นค่ะ
นี่นะคะ เราก็ต้องหาวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่เราหาได้นะ และนี่นะคะก็คือกระทงที่แกรนมัมทำค่ะ บรีเพิ่งสอนแกรนมัมเมื่อกี้นี้นะคะ อยากจะบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะ สวยกว่าที่แม่ผึ้งทำอีกนะ <laughs> บรีดูดิ อ่า พี่บีก็กำลังทำกระทงของพี่บีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่กระทงของสกายเลอร์ก็สวยเหมือนกันนะ นี่ ทำเองได้ด้วย ตอนที่เราอยู่เมืองไทยเราซื้อเขาใช่ไหมเด็กๆ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่แต่อยู่ที่นี่นะ ไม่มีใครขายนะคะ
<laughs> ต้องทำเอง
เราต้อง ต้องทำเองใช่ไหม ถ้าเราอยากลอยกระทงนะคะ ว้าว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
เหลือตกแต่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูตั้งใจกันมากเลยนะคะ สองคนพี่น้อง โอเค ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ ทำกระทงเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อืมห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
โอ้ยังเหลืออีกตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋ออาจจะสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
<laughs>
พี่บีผมขอเพลงคาวบอยได้ไหมครับ
อ๋อโอเคโอเค ติ๋งปะลิงติ้งตองติ๋งปะลิงติ้งตองกระดงตองติ๋งกระลิงติ้งติงกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเก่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 ง
อันนี้เพลงคาวบอยเหรอ
ใช่ค่ะ
Oh my god
เหมือนคอทุดที่เขามาเป่งบะเลงเก่งกองคลองกงเก่งครองเป็นระพับประดับกงเป่งบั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 งจริงบังตังกงตงกันตัง
และนี่นะคะก็คือกระทงที่แกรนมัมทำเองเลยนะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ แกรนมัมบอกเดี๋ยวจะใส่ดอกไม้อีกนะคะ ว้าว พี่บีของพี่บีเริ่มตกแต่งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
อู้
สกายเลอร์ครับ กระทงของสกายเลอร์เสร็จหรือยังครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับ แต่ว่ากระทงไม่เป็นกระทงถ้ามันมีธง
<laughs> คิดได้ยังไงเนี่ยมุกนี้ โอ้ธงไทยด้วยนะธงชาติไทยนี่ โอ้ สุดยอดมากเลยนี่ค่ะ กระทงของสกายเลอร์นะคะ อ่า เก่งมากครับ นี่นะคะก็เป็นกระทงน้ำแข็งของ mommy daddy แล้วก็พับพับนะคะ พี่บีก็จะใส่ sparkle ลงไปเพราะเราไม่มีธูปนะนี่ ตอนนี้นะคะเราก็จะเอากระทงน้ำแข็งของเรานะคะ ออกมาจากอ่าโบนี้นะคะ เย้ โอ้ทุกคนดูมันสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ ว้าว นี่ค่ะ นี่สวยไหมเฮ้ ใส่น้ำนิดนึง ให้มันแบบว่าดูใสๆ นี่เห็นไหมทุกคนดู
แต่ว่าลอยได้ไหมครับ
ได้ นี่นะคะ เป็นกระทงน้ำแข็งของแม่ผึ้งค่ะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราใส่ไว้ที่เดิมก่อน พอ
Let's put it over here.
พอเราพร้อมแล้วเราก็ค่อย อ่ะ โอเค ไว้ตรงนี้
Otherwise it's gonna get stuck.
เย้ เป็นกระทงของ Daddy ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว ว้าว สวยมาก อันนี้นะคะ ของคุณปู่ของบรีค่ะ ออกไหมออกไหม เดี๋ยวนะ ต้องใส่น้ำอีกนิดนึง ยังไม่ออก อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว เย้ นี่ค่ะ สวยมากเลย ของพ่อบ๊อบนะคะ นี่ เดี๋ยวเราใส่น้ำนิดนึง Daddy และตอนนี้นะคะ พวกเราก็ทำกระทงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ สวยมากๆเลยทุกคน แม่ผึ้งนะชอบทุกแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆทางบ้านนะคะ ช่วยกันโหวตมานะว่าชอบกระทงของใครมากที่สุดนะคะ กระทงหมายเลขหนึ่งของแกรนมัมค่ะ นี่ ครั้งแรกเลยนะคะ ที่แกรนมัมทำกระทงสวยมากค่ะ
สวยมาก ฝรั่ง
ฝรั่ง <laughs> กระทงฝรั่งนะคะ โอ้โห หมายเลขหนึ่งค่ะ ถ้าชอบกระทงของแกรนมัมนะคะ โหวตกันเข้ามาค่ะ อ่ะ อันนี้กระทงของบรี
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสอง และนี่กระทงของสกายเลอร์ มีธงชาติไทยด้วย หมายเลขสาม อันนี้กระทงน้ำแข็งของ Daddy นะคะ หมายเลขสี่ค่ะ และนี่นะคะ กระทงน้ำแข็งเหมือนกันของพับๆนะคะ หมายเลขห้า
ห้า
แล้วอันสุดท้ายนะคะ เป็นกระทงน้ำแข็งของแม่ผึ้งนะคะ หมายเลขหกค่ะ
วู้
เย้ ตอนนี้นะคะ ทุกคนพร้อมจะไปลอยกระทงกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ไป งั้นเดี๋ยวเราไปข้างนอกเลยค่ะ
ไปกันเลย
ไป ยกกระทงไปเลย ว้าว เด็กๆดูค่ะ ตอนนี้พระจันทร์เต็มดวง ว้าว สวยมากเลย
แม่ครับลูก
โอ้โห โอ้โห โอ้ ระวังนะลูก โอ้ เด็กๆไปเอากระทงมาเร็วลูก ไป เราจะได้ลอยกระทงกันค่ะ
กระทงหนูอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ พี่บีเอามาแล้ว สกายเลอร์ไปเอากระทงของสกายเลอร์มาครับ ระหว่างรอนะคะ พี่บีก็จะเล่นไฟเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครชอบไฟเย็นบ้างคะ แต่เวลาเล่นอะไรเกี่ยวกับไฟนะ เด็กๆจะต้องให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ
ต้องระวังนะคะ
ต้องระวังด้วยนะ ว้าว ว้าว เฮ้ย เหมือนพี่บีเคยไปดูโชว์มาจากที่ไหนเลยปะเนี่ย ว้าว พี่บีเก่งอ่ะ ฮู้ฮู้ นี่เรามาดูโชว์ไฟจาก Brianna's Secret Club นะคะนี่ค่ะพี่บีจุดเทียนแล้วนะ กระทงสวยมากเลยอ่าเดี๋ยวเราจะจุดให้แกรนมัมด้วยนะคะ
Light mine.
เย้โอ้นี่ค่ะ โอเคสกายเลอร์ถือของสกายเลอร์ครับ Daddy ถือเลย โอ้ตอนนี้นะคะทุกคนก็พร้อมที่จะลอยกระทงแล้วค่ะดูด้านหลังทุกคนนะคะพระจันทร์เต็มดวงสวยมากเลย
สวยมากค่ะ
ว้าวก็อย่าลืมอธิษฐานกันด้วยนะคะโอเคค่ะเรานำกระทงของเราไปลอยได้เลยค่ะเดี๋ยวเราให้ทางฝั่งกระทงน้ำแข็งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมือจะเย็นนะคะโอเคภาพภาพ Daddy วู้ สวยมากเลย sparkle เลยนะคะเฮ้ยเห็นกันไหมเอ่ยกระทงน้ำแข็ง ว้าวโอเค Daddy ลอยเลย
ลอยเลย
ว้าวสวยมากว้าว สวยมากเลย ไปแล้วค่ะกระทงกระทงน้ำแข็งนะคะสวยมากเลย
โอสกายเลอร์
อ่าต่อไปตาสกายเลอร์อะไรนะกระทงธงชาติไทย ว้าว แล้วก็กระทงดอกไม้ของพี่บีเย้
ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง
แกรนมัมค่ะนี่กระทงของแกรนมัมเย้ สวยมาก นี่แกรนมัมทำเองเลยนะคะกระทงนี้ ว้าวต่อไปตามแม่ผึ้งแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะในวันลอยกระทงค่ะ โอ้ สวยมากเลย ลอยลอยกระทงเออลอยลอยกระทง
ลอยกระทง
กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง
ลอยกระทง
เย้ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะในวันลอยกระทงนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ
ดูกระทงของเราดีกว่าด้านหลัง
มันเริ่มจมน้ำแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูโชว์ไฟนะคะจากเบรียนากับสกายเลอร์นะคะโหดูบรีค่ะ โหพี่บีทำได้ไงอะ เหมือนที่เราไปดูโชว์เลยอะตอนที่ไปทะเลอะเหมือนเด้เลยดู Daddy Daddy มาด้วยโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลาลาลาโอ้ดู Daddy ดู Daddy เป็นวงเลยโอ้ Daddy สุดยอดโอ้อย่ายอมเขาบรีอย่ายอม Daddy ว้าว